ลิเบโร่สาวญี่ปุ่น ทึ่งวิลาวัณย์ยังเล่นอยู่หลังลงเล่นช่วยสุพรีมบู๊ไทยแลนด์ลีก ตัวรับอิสระทีมชาติญี่ปุ่น ทึ่งวิลาวัณย์ยังเล่นอยู่หลังลงเล่นช่วยสุพรีมดวลไดมอนด์ฟู้ดในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ควันหลงการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศ ซึ่งไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สชนะสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค สามต่อสอง เซต สิบห้าต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อแปด ผ่านเข้าไปชิงแชมป์กับนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ได้สำเร็จ เกมนี้กิฟวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ โค้ช and player สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคหวนคืนสนามในตำแหน่งตัวรับอิสระ สร้างความตกตะลึงให้กับโคโตเอะอิโนอุเอะตัวรับอิสระทีมชาติญี่ปุ่น ที่ปัจจุบันเล่นให้กับนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี โดยเธอโพสต์ภาพวิลาวัณย์ขณะลงเล่นพร้อมข้อความว่าเป็นแมตช์ที่เราจะเจอกับผู้ชนะแมตช์นี้แต่กลับแปลกใจที่ วิลาวัณย์ที่รับบทโค้ชมาตลอดสวมชุดแข่งลงเล่นมันน่าทึ่งมากตำนานของไทยยังเล่นอยู่ สำหรับสุพรีมทิพยหล่นไปชิงที่สามกับมอขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา ขณะที่ไดมอนด์ฟู้ดทะลุเข้าไปชิงแชมป์กับนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ